Bye bye bye.
Hello, we're gonna go shopping for Father Day today.
Bye.
Let's go shop with us.
Bye bye.
Bye, let's go.
Bye bye.
Let's go.
Bye bye.
You like get in the car? Let's go shopping. มาค่ะ สตรอเบอรี่ถูกมากเลย สามเหรียญเจ็ดสิบนะคะ วันนี้ที่ Coles ค่ะ It's got purple grape as well. That's green grape.
No, no.
It's beautiful. ลูกใหญ่มาก
Do that.
You feel you like some grape? ลูกสวยมากค่ะ สวยงามมาก สดมากเลยค่ะ สดมากเลย ก็จะมีพวกทีโบนนะคะ ตัดมาเป็นชิ้นๆเรียบร้อยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เขือเทศนะคะ หลายสี หลากสี สีเหลือง ช็อปแรกนะคะ แม่ไม่ซื้อเยอะค่ะ ร้านแรกปาเข้าไปแล้วครึ่งรถค่ะ
No mucking around in the shop. No, no, no.
ได้มาแล้วค่ะ มาเอาแค่สองสามอย่างเองค่ะ